ช้เวลานานมากเลยครับ เป็นปลาทับทิมครับ ครับสวัสดีพี่รักนักตกปลาทุกท่านผมจักเยอะแดก วันนี้ผมจะพาไปตกปลากันที่บ่อของเพื่อนรักของผมเองชื่อเจ้าปุ้ย <laughs> แต่มาไม่ได้บอกหรอก เดี๋ยวดูที่ว่า มันจะหวงปลาในบ่อหรือเปล่าบ่อเลี้ยงอะใครก็หวงแต่ผมพกเบียร์มาเป็นลังเลยดูที่มันจะหวงหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าเอาไปเส้นครับผมแต่ก่อนจะไปถึงเราก็เดี๋ยวแวะบ่อของผมก่อนเองเอ้ยบ่อแวะบ่อของผมก่อนเลย ผมพกอาหารปลามาแต่ว่าเป็นผักบุ้งนะ ตังค์ไม่ค่อยมีซื้ออาหารปลาแล้วเอาผักบุ้งมาโยนไว้ในสระดีกว่า เผื่อว่า ยังไงอ่ะมันจะได้เจริญเติบโตเป็นอาหารต่อๆไปเดี๋ยวเราให้ปลาโตก่อนเดี๋ยวเรามาเปิดตกกันโอเค ถึงแล้ว หลังจากเราที่เราให้อาหารปลากันเสร็จแล้ว เอาผักบุ้งไปไว้ที่สระเสร็จแล้วเราก็ไป เดินทางต่อนะเจ้าปุ้ย ดูดิทางเส้นทางนี่โคตรโหดอะโอ้โหโคตรกระแทกครับ ไม่ต้องห่วงมีแต่ป่าอ้อยทั้งนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถึงค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ จะเป็นไส้เลื่อนแล้วเนี่ยผมอะกระแทกจนไม่เหลือแล้วแล้วแหละ มาถึงบ้านเสียปุ้ยแล้ว <laughs> นน ยินดีต้อนรับ ดูดิสองตัวเลย เนี่ยครับปืนของเรา
เออเป็นเป็นของตัวเองไงหลุดระบบของไอ้ยูทูบแล้วเขาเรียกอะไรอะ
นี่นะครับของ นี่นะครับคุณแม่
ฮะ
ผู้ช่วยติดตามครับผม
อ๋อ อ๋อแบบว่าเหมือนไอ้ไอ้ฝั่งนั้นมันถ่ายกันอะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่
ชนชนเฮ้ยโพลงเลยเดี๋ยวหนูชนสวัสดีครับ
ฮะ นี่เสี่ยปุ้ยของผมเจ้าของบ่อเป็นบ่อเลี้ยง วันนี้เราก็มาถึงแล้วได้ชนแก้วกับเสี่ยปุ้ยไปแล้วเพื่อนรัก วันนี้เราจะมาเทส เป็นปืนของช่างวิษณุเมืองสี่แควเป็นแบบยกยิงโอเคเราไปลุยกันเลย ไปครับ เราไปดูบ่อกัน หลังจากที่เราเติมมาเต็มแล้ว นู่นบ่อ บ่อมีปลาดอกครับ นี่ครับ นะนะ ลอง ถ้าตกเบ็ดเนี่ยได้แน่นอน ลองดูกันนะครับ ปลาสะเสียปุย แต่ตัวมันยังไม่ค่อยโตครับประมาณสักสามสี่นิ้ว โอกาสโดนมันก็จะน้อยหน่อย
เห็นเขาเนี่ยก็เลือกได้นะ
เบ็ดได้แน่นอนเนี่ย เอาปะล่ะ
ไม่เอา
ฮะ ไม่คืออะไร ไม่เอาคือ
ไม่เอาแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่บ้านยังอยู่
ไม่เคยได้สักทีฝน นะไม่โดน ไม่โดน <laughs> โดนเล็กเจ็บไม่ยิงไม่โดน พอแล้วนะปืนไม่ได้ผลครับ เดี๋ยวปืนไปเก็บก่อน ปืนไม่ได้ผลครับนะ เปลี่ยนวิธีดีกว่า มาแล้วครับ หลังจากที่เรา ยิงแล้วตัวมันเล็กเกินไปครับ แล้วเรายิงไม่โดน แม่นก็ไม่แม่น ดันไปยิงปลาเล็กมันจะมาโดนได้ไง เสร็จแล้วชุดใส่หน้า เบ็ดหนึ่งตัวนี่เราใช้เป็น ปั้นชิ้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปั้นเม็ด เดี๋ยวลองดูมา โอ้ยมันหนักมากเลย น่าจะไม่อยู่นะ หนักเกินไป ได้กินตัวยากอย่างว่าบอลนะ อ๋อ นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ได้ครับตัวนี้ ประมาณสามสี่นิ้วได้ครับ ตัวนี้เก็บไปก่อน นี่ครับ มานะ เก็บไว้ก่อน อืม นี่ตัว ตัวเล็ก ผมดูกล้องนี่เปิดป่ะวะ กล้องเปิดอยู่ปะเลขมันขึ้นปะ ไหนดิ โอ้โห ผล ผลยกกล้องมาให้ดูหน่อยดู ตัวใหญ่ครับ แต่เราจะเอาขึ้นได้เปล่า ขาอ่อนด้วย โอ้โห โอ้ขึ้นไม่ได้ครับ นี่ครับนะ โอ้โหกว่าจะได้ตัวนี้ขึ้นมาใช้เวลานานมากเลยครับเป็นปลาทับทิมครับ ปลาเขาเยอะครับแต่มันกินยากมากเลย แน่นอน กว่าจะได้นี่ใช้เวลานาน ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ปลาเยอะจริงครับแต่กินยากครับ ปลาแข็งแรงมาก ปลากินโคตรยาก เอาครับแล้วนะไอ้นี่โอ้โห ตัวน้อยอีกแล้วครับ ตัวน้อยก็ต้องปล่อย มันน้อยอุ้ย ตัวน้อยนี้ต้องปล่อยครับ โอ้ อันนี้เป็น เป็นตัวเล็กครับ ปล่อย โอ้ย กว่าจะได้ กว่าจะได้แต่ละตัวโหนานมากอ่ะ นี่ครับปลาส้มครับ เอาปะเนี่ย เอาได้ห้าตัวก่อนนะ ปลาส้ม เลย นู่นครับ ได้ปลาแล้ว เออระวังคันหักนะ น้ำฝน
ทำไมอ่ะ พี่จ้าไปดึงมันมาดิ
ได้เลย นี่ครับปลา ไอ้ยะ หุยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห นี่ ฝีมือน้ำฝนเอ้
ไปยัง
นี่ครับปลาของเรา เราก็ได้ครบแล้วครับห้าตัว
เอาสักตัวไหม
จากที่
ได้
เราได้ตั้งเป้าไว้นี่ครับห้าตัว นี่อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขอแกะปลาก่อน
เขาให้เหรอ ฮะ
อุ้ย ฝนถือหน่อย นี่ครับ ปลาที่น้ำฝนตกได้วันนี้ ไป ได้ครบแล้วห้าตัวนี่ไง โอเค ทะลุเป้าหมายแล้วครับห้าตัว bye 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 น้ำฝน
มา
<laughs>
เอาอีกตัวนึงสัก
เอาเอาอีกพอแล้ว
ตัวเดียว
bye bye ก่อน
ร้องร้อง
bye bye
กับข้าวข้าวกับข้าวกับข้าว ข้าวกับข้าวกับ